ในแต่ละวันคุณจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆในส่วนตลาดนะครับหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆเราจะมากำหนดประเภทค่าใช้จ่ายแล้วก็บันทึกค่าใช้จ่ายเพื่อดูกันว่าในแต่ละวันของทั้งเดือนคุณจ่ายอะไรไปบ้าง มาที่ประเภทค่าใช้จ่ายครับ ผมทำให้ดูก่อนเลย ผมสร้างไว้ก่อนแล้วผักเนื้อปลาหมูของทะเล เราจะเพิ่มยังไงครับเราก็เป็น รหัสนี้เป็นตัวเลขครับอย่างเช่นผมจะเพิ่มเครื่องปรุง แล้วก็บันทึกหรือกด เอฟ สิบสอง มาแล้วครับเครื่องปรุง Escape ครับอันนี้เป็นกลุ่มมันครับต่อไปเราก็ไปเพิ่มรายการของกลุ่มนั้น เครื่องปรุงนะครับศูนย์แปดทำเหมือนเมนูอาหารเลยครับศูนย์หนึ่ง น้ำปลา ศูนย์แปดศูนย์สอง ซีอิ๊วขาว ศูนย์แปดศูนย์สาม เกลือ ศูนย์แปดศูนย์สี่ น้ำตาล เรียบร้อยนะครับ สำหรับอื่นๆที่ผมทำไว้อย่างเช่นอย่างนี้ครับผักกลุ่มผักนะครับกลุ่มผัก กลุ่มเนื้อ ใช้งานยังไง ตรงนี้เป็นข้อมูลหลักเราจะใช้ตรงนี้ครับการเงินซึ่งคุณสามารถให้แคชเชียร์ช่วยคีย์ได้ วันนี้ แคชเชียร์ซื้อผักบุ้งมา สิบกิโลเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบันทึก วันนี้ซื้อน้ำปลามา สิบสองขวด สิบสองขวดเป็นเงิน หกร้อยบาท วันนี้ซื้อ จำไม่ได้ผมว่าซื้อปลาทับทิมเข้ามา เห็นปลาทับทิมไหมครับถ้ามันเยอะเนี่ยเราก็กดชิปแล้วค้นได้เหมือนกันทับทิม ซื้อมา สิบ กิโลเป็นเงิน สองพัน บาท บันทึก การตรงนี้นะครับที่ค้นก็คือเพจดาวเหมือนค้นเมนูอาหารนะครับ ซื้อหมูบดมาอีก จำไม่ได้ชิป บด ซื้อบดมาอีกห้ากิโล ซื้อมาอีก สมมติว่าซื้อมาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แล้วก็บันทึก รวมเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้เป็น Market List หรือรายจ่ายตลาดคุณก็เช็คให้ตรงกัน ผลลัพธ์ของมันครับ รายงาน รายงานค่าใช้จ่าย ของโปรแกรมเลือกให้วันนี้เลยนะครับ ก็เป็นรายละเอียดที่เราคีย์กันไปเมื่อกี้นี้ สามพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าดูแบบสรุปนะครับ เห็นไหมครับแยกให้ชัดขึ้น เป็นกลุ่มอะไรบ้าง จ่ายอะไรของแต่ละกลุ่มบ้าง นะครับ ถ้าเราคีย์เยอะมันก็จะเห็นภาพเยอะขึ้นนะครับผมลองเพิ่มอีกนะครับสมมติมีของมาอีก ผมคีย์เข้าไปอีก ซื้อผักกาดขาว สองปกเป็นเงินหนึ่งร้อยบาท ชีต้นหอม เป็นเงินเจ็ดสิบบาท ผักคะน้าสองกิโล เป็นเงินเก้าสิบห้าบาท ดูรายงานนะครับ ค่าใช้จ่าย เรียงขึ้นมาเรื่อยๆทำให้คุณเห็นว่าเช่นกลุ่มผักเราใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่ ยิ่งถ้าคุณได้คีย์เป็นรอบเดือนก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าจ่ายอะไรไปบ้าง ครับ